สวัสดีครับทุกคน ที่เห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นชีวิตจิตใจนี้นะครับ มีส่วนประกอบที่สำคัญ2ส่วนนะครับ คือร่างกายกับจิตใจนะครับ นี่จึงเรียกว่าเป็นคน ถ้าหากว่าส่วนหนึ่งส่วนใดแยกออกจากกันนะครับ ก็ไม่เรียกว่าเป็นคนอีกต่อไปนะฮะเรียกว่าเป็นศพ เรียกว่าเป็นผีบ้างแล้วแต่จะเรียกนะครับ เมื่อมีส่วนประกอบ2ส่วนที่สำคัญ หน้าที่ของคนจึงต้องดูแลรักษาร่างกายแล้วก็จิตใจให้ดีนะครับ ทีนี้ ร่างกายกับจิตใจมันมีสิ่งที่คุกคามทำให้หม่นหมองเศร้าหมอง นั่นก็คือ ถ้าเป็นร่างกายจะมีสิ่งที่มาทำให้เสื่อมก็คือโรค จิตใจสิ่งที่จะมาทำให้เสื่อมก็คือกิเลสนั่นเองนะครับ โรคทางกายเนี่ยนะฮะอาการก็จะมีเจ็บปวด แสบ ร้อนเย็นคันชาอาการพวกนี้เกิดขึ้นกับร่างกายเกือบทุกคนนั่นแหละต้องอาศัย เวชภัณฑ์หยูกยาในการรักษา ส่วนโรคทางใจเขาบอกว่ามีอาการที่สังเกตได้3อาการด้วยกันนะฮะอาการแรกก็คือ อาการ หิว อาการที่2คืออาการร้อน และอาการที่3คืออาการมืด หิวร้อนมืดนะมี3อาการ อาการแบบนี้เกิดขึ้นกับจิตใจของคนนะฮะ อาการหิวนี่เป็นอาการที่น่ากลัวนะฮะก็คือไม่รู้จักพอนะฮะอยากได้อยากเอาอยากมีอีกนะครับบางคนทำการทำงานมีหน้าที่การงานมั่นคงมีเงินเดือนที่พอจะประคับประคองชีวิตได้แต่ว่าก็ยังไปแสวงหาเพิ่มเติมโดยการทำผิดกฎหมายทำผิดศีลธรรมสุดท้ายก็เกิดปัญหาขึ้นมาตามมานี่ก็คือภัยที่เกิดขึ้นกับจิตใจก็เรียกว่าความหิวภาษาพระเรียกว่าความโลภนั่นเองครับ อาการที่เกิดขึ้นกับใจอาการที่2ก็คือความร้อนเกิดความกระวนกระวายในทางจิตใจ เกิดความร้อนด้วยอำนาจของความเกลียดความโกรธอาการแบบนี้ก็พาให้นึกอยากจะด่าคนนึกอยากจะทำร้ายคนทำร้ายแม้กระทั่งบุพการีหรือพระสงฆ์องค์เจ้าก็ได้ แบบนี้เขาเรียกว่าความโกรธหรือโทสะนั่นเองนะครับ อาการที่3ความมืด เป็นความมืดในจิตใจมองไม่เห็นอะไรที่ถูกต้องมองไม่เห็นอะไรที่ควรที่จะเป็นอย่างเช่น ความมืดมาปกคลุมจิตใจมองเห็นต้นไม้ก็ไปขูดเลขบ้างไปไหว้บ้างมองเห็นสัตว์ประหลาดก็ไปไหว้ไปขอเลขบ้างสุดท้ายก็โดนต้มตุ๋นหลอกลวงมากมายอย่างนี้เป็นต้นภาษาพระเรียกว่าโมหะหรือความหลง เมื่ออาการแบบนี้เกิดขึ้นครั้งใดก็ขอให้สังเกตแล้วก็ใช้ปัญญามาแก้ไขจัดการโรคทางกายใช้หยูกยาโรคทางใจใช้ปัญญา เมื่อมีโรคเกิดขึ้นแก้ไขจัดการเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราหม่นหมอง ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจในการพิชิตโรคทั้งโรคกายและโรคใจนะครับ สวัสดีครับ